ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง
สิบตำรวจตรีศุภชัย
ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมา
หน่อทอง ผบ. หมู่ปสภ.เมืองลพบุรี
เพื่อกินข้าวเย็น
ขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่เป็นห่วงเป็นใย ตำรวจผู้น้อยอย่างผมคฟ.ลพบุรี เหตุการณ์ที่ผมบาดเจ็บคือ โดนของแข็งปาใส่หน้าครับ
ครับผมสิบตำรวจตรีวัชราอุปราบัติตำแหน่งผู้บังคับหมู่กองร้อยที่3กองกำกับการควบคุมฝูงชน2ครับ เกิดเหตุ โดนยิงพลุใส่ที่ตัวบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงครับ ก็ขอขอบคุณ ท่านนายกนะครับที่เป็นห่วง พวกเรานะครับคฟ.เราก็จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ผมสิบตำรวจตรีสุริยะต้าสันเทียครับ สังกัดสภ.ศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีคฝ.101จังหวัดปราจีนบุรีครับ ถูกลูกระเบิดลงที่ขาครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บก็ผมรู้สึกขอบคุณท่านนายกมากครับที่เป็นห่วงข้าราชการตำรวจที่มาปฏิบัติหน้าที่ ควบคุมฝูงชนที่กทมครับ
สวัสดีครับผมสิบตำรวจโทพีรพลธรรมัญญาครับปฏิบัติหน้าที่อยู่สภ.ศรีมโหสถ ซึ่งระหว่างปฏิบัติหน้าที่เนี่ยมี เหมือนพลุ ยิงเข้ามาที่ข้างๆว่ามันเกิดการระเบิดข้างๆหูเลยทำให้ หูอื้อและยังมีเสียงวิ้นอยู่ในหูครับขอบคุณท่านนายกที่เป็นห่วงและให้กำลังใจตำรวจชั้นผู้น้อยครับ
ก็ กราบสวัสดีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ มอบขวัญกำลังใจครับผมก็เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับ ก็เป็นช่วงเวลาสุดท้ายของวันแล้วใกล้ที่จะ ได้ว14แล้วแต่ว่าก็มีเหตุ กลุ่มวัยรุ่นรวมกลุ่มกัน เพื่อทุบตีตู้จราจรตรงแยกพญาไทก็เข้าไประงับเหตุแล้วก็ประสบพบเจอพอดี ก็ได้ทำการปะทะกันก็ได้รับบาดเจ็บ ก็กราบขอบคุณท่านนายกครับที่มอบขวัญและกำลังใจให้เพื่อจะได้มี กำลังใจในการทำงาน ตั้งใจทำงานหลังจากออกจากโรงพยาบาลเพื่อดูแลบ้านเมืองต่อไปครับ
แต่มันไม่มี ค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด